ใครชอบกินบ้าบิ่นบ้าง ยกมือขึ้นค่ะ จะบอกว่าที่นี่เป็นบ้าบิ่นเตาถ่านเจ้าเดียวในประเทศไทย เคยขายได้มากสุดวันละเท่าไหร่จ๊ะแม่
บางทีก็200 กล่อง
200 กล่องสุดยอดมนุษย์ทำทั้งหมด นี่นะคะทุกคนกล่องละ 35 บาท มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะโอ้ยมันมี2สีจ้ะแม่
จ้ะข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำ
อ๋อ นี่เราจะลองกินเป็นแบบข้าวเหนียวดำนะคะ หวานน้อยมากๆ นี่อร่อยจังเลยใช่ไหม
แบบนี้
แล้วเขาใส่แบบเรารู้สึกว่ามะพร้าวแน่นๆนี่ค่ะ อร่อยนะทุกคน
คุณแม่ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
โอ้โหจะไป100 ปีแล้วมั้งรุ่น
100 ปีเลยเหรอแม่
ที่แม่เกิดมานะก็เห็นเขามีแล้วตอนนี้แม่74แล้วต้องไม่เกือบเป็น100 ปีแล้วเหรอ
ขนมบ้าบิ่นแม่เสียนต้นตำรับขนมบ้าบิ่นทูลเกล้านะคะได้รับพระราชทานโล่ในงานศิลปาชีพด้วยปี 2522 ค่ะ เรายังไม่เกิด อันนี้ไม่ใช่ร้านที่คิดสูตรเมื่อวานแล้วบอกตำนานไว้ก่อน ร้านนี้คือตำนานของจริง นี่นะคะ มีความขลังมากที่นี่ไม่ใช่บ้านนะคะ ที่นี่เป็นโรงงานย่อมๆละกัน คืออยากจะเล่าให้เห็นว่ากรรมวิธีหรือกระบวนการที่เขาจะผลิตขนมในยุคนั้นและถูกแบบส่งต่อมาจนถึงยุคนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือเตาอะทุกคนแล้วแม่ก็บอกว่าจะวางกระทะบนเตา
นี่
ปึ้ง
นี่แล้วก็เอาไฟใส่นี่
จึง
แล้วก็เอาแม่แบบมาวาง แล้วก็หยอดในแม่แบบ
อ๋อ คือเราก็จะมีแม่พิมพ์วางตึ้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 งเหรอคะแม่
ใช่ใช่ ก็จะเอาอันนี้ใส่ไปอีกใส่ถ่านบน แล้วก็ใส่บนนี
อ๋อ
้ นี่
เพื่อให้เขาร้อนด้านบน
ร้อนด้านบนด้านล่าง
เราจะได้ไม่ต้องกลับเขา
ไม่ต้องกลับ
นี่คือความเก๋ความลับอยู่ตรงนี้ก็จะมีฐานเพื่อให้คุณบ้าบิ่นด้านบนร้อน
ร้อน
โดยที่เราไม่ต้องกลับ ว้าวว้าวว้าว ถ้ามาต้องเจอแม่ซูซี่ใช่ไหมคะ แม่ซูซี่ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอ้า ชื่อซูซี่แล้วเด้อ
<laughs>